ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
กลับมาแล้วจ้าฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ทุกวันอาทิตย์นะครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี ของเราครับ ก่อนที่จะแข่งขันเกมเกมนี้ต้องบอกเลยว่าอันตรายนะขอต้อนรับเข้าสู่เกมนี้ครับตอบปุ๊บยิงป๊บ คุณจะต้องตอบเลือกคำถามและเลือกคำตอบที่ถูกต้องมาใน ห้า วินาที ถ้าช้ากว่านั้นมันจะยิง ถ้าคุณตอบช้ามันจะยิง ถ้าตอบผิดมันจะยิง ถ้าขึ้นเสียงกับพิธีกรมันจะยิง เป็นคนค่อนข้างซาดิสเหมือนคนบ้านิดๆนะฮะ มันจะ auto ไปจบที่ใครคนนั้นต้องตอบคำถามนั้น ขอให้อยู่กับเราแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย
เอาแล้ว
ลงที่ใครคนนั้นจะได้คำถามแรกไป
ก็ลองชิมดูสิ
ไม่ชอบเค็มๆลองชิมดู
ถามว่า ในสมัยก่อน หน้าที่ของปลัดขิก มีไว้เพื่อทำอะไร
รู้แน่นอนเพราะเขาเป็นเซียนแฟนพันธุ์แท้ประหลัดขิก
บูชาสายมูเอาไว้
เดี๋ยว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 ผมผมมีคำตอบให้ผมมีคำตอบให้มีสองอัน
ไม่ชอบเลอะเลอะ
ระหว่าง หลอกผีว่าเป็นผู้ชายหรือว่าหลอกผีว่าเป็นผู้ใหญ่ตอบครับ
หลอกผีว่าเป็นผู้ใหญ่ ผู้ชายผู้ชายหลอกผีว่าเป็นผู้ชายผู้ชาย
หลอกผี
ชอบอย่างนี้เลยอ่ะ
หลอกผีว่าเป็นผู้ชาย
ใช่
เรามาดูกันนะครับว่าเธอเลือกคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ ถ้าเธอเลือกผิด
แต่
auto popper จะยิงทันที
เกลือเต็มตัวแน่
เข้าอะไรเข้ากกหูมันเข้ากกหูมาเอาห้าเข้าเอาหน้าเข้าหน้าเข้าเลิศสุดเออเออเออ เอา
ตอนแรกถูกแล้วด้วย
คลินิกปลูกผม
ตอบถูกแล้ว
ตอบถูกแล้วตอบถูกแล้ว หัวหน้า
หัวหน้าบอกผิดอัน
ตอบอะไรนะ
ตอบ
หลอกผีว่าเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
จริงๆ
ผู้ใหญ่เหรอ
สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนผู้ใหญ่เนี่ยจะนำประหลัดขิกมาแขวนเอวให้เด็กๆผู้ชายเนี่ยอายุประมาณ สามถึงสี่ ขวบนะครับที่มีแนวโน้มที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายเพราะเชื่อว่าพวกผีมาลังควานเพื่อจะหลอกผีให้เข้าใจผิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้โตแล้วผีก็จะไม่มายุ่งไม่มาทำให้เจ็บป่วยนั่นเองก็จะสังเกตว่าเขาเหน็บไว้ที่เอว คนต่อไปจะเป็นใคร
ได้ไหมมันออกมันออกซ้ำได้ไหมพ่อ
มันออกซ้ำได้
โอ๊ย
โอ้ยอันนี้ยากว่ะแอรินต้องไม่รู้แน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วย
เป็นหนูรู้ปากไปค่ะ
คำถามอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคำถามที่อยู่ตรงนี้นะคำถามถามแอรินนะ
ถามทำไม
คุณรู้จักถุงยางอนามัยดีแค่ไหนครับ
ไม่รู้จักไม่ใช้ไม่ใช้
ตอบด้วยความกลัวมันน่ารักตลกตรงนี้นี่เอง คำถาม
ตอบแล้วอ่ะ
ยังยังยังคำถามมาแล้วครับถามว่าชาวจีนในสมัยก่อน นิยมใช้อะไรแทนถุงยางอนามัย
จะไปรู้ไหม
ระหว่าง หนึ่ง กระดาษหรือสองผ้าลินิน
ผ้าลินิน
ผ้าลินินอ่ะ กระดาษ
มันก็เจ็บเจ็บ
เหรอ
แต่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 ผ้าลินินมันลื่นนะ
มันก็มันก็ฉีก
ใช่เหรอกระดาษอะไรกระดาษอะไร
มันเขียนแค่กระดาษเฉยๆพี่เลยไม่รู้กระดาษอะไร
กระดาษอะไร
ไม่งั้นมันก็เข้าไปได้อยู่ดีกระดาษ
ผ้าลินิน
มันเป็นรูมันเป็นกอง
กระดาษมันก็จะเจ็บปะ
เอาอะไรผ้าลินินหรือกระดาษ
เอาผ้าลินินค่ะโอ๊ย
มาแล้ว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  กระดาษ
โอ้ แรงนะเนี่ย เข้าใจยังโอ้มันอัดหน้าเหมือนกันนะ
แรงใช่ไหมบอกแล้วว่าเราไปพัฒนามาแล้วจริงๆแล้วคำตอบที่ถูกต้องคือกระดาษ
กระดาษแล้วมันไม่บาดไม่บาด
ในยุคแรกก่อนที่จะมีถุงยางอนามัยเนี่ยมันทำที่มาทำด้วยยางในปัจจุบันเนี่ยคนจีนนิยมใช้กระดาษทาด้วยน้ำมันนะครับ
เขาบอกไม่หมด
ส่วนการใช้ผ้าลินินเป็นถุงยางอนามัยเริ่มใช้ครั้งแรกที่ประเทศอียิปต์ กระดาษกระดาษแล้วก็มาทาน้ำมันเพื่อให้มันแบบว่า
ให้มันหล่อลื่นอย่างเงี้ยหรอ
มันไม่ให้มันเหนียวหน่อยอ่ะให้มันไม่ขาดง่ายอ่ะแบบแล้วก็แล้วก็ค่อยห่อหุ้มไม่ได้เกิดเมืองจีนไม่ได้เกิดเมืองจีน
พ่อมันรู้อ่ะพ่อมันเออ
พี่ก็มีข้อมูลแค่นี้อ่านให้ฟังไงแต่พวกเธออยากรู้มากฉันก็เลยแบบเออจะทำยังไงดีวะก็คงจะทาน้ำมันแล้วมันก็แบบว่าเหนียวหน่อยอ่ะ อ่ะมาลงที่น้ำตาลแล้ว น้ำตาลครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อนว่าตอนไหนอะ
มันหมุนไปแล้ว auto มันทำงาน auto จริงๆคนสั่งมันเป็นอีลอนมัสก์
กดมาจากบ้านเลยนะ
เขาอยู่ที่ดาวเทียม
อีลอนมัส
ในฐานะที่คุณเป็นนางงามผมเลยอยากจะถามเกี่ยวกับเวทีการประกวดของคุณ ถามว่าในวันที่คุณน้ำตาลอำลาตำแหน่งบนเวที Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบเจ็ด คุณน้ำตาลกล่าวคำว่าขอบคุณโดยพูดถึงใครก่อน ระหว่าง
มันต้องรู้
ทีมงานกองประกวดหรือผู้ทรงคุณวุฒิตอบครับ
มันรู้เลยอันเนี้ยรู้ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ตอบแล้ว ตอบแล้วทรงคุณวุฒิ
ผู้ ไม่พูดเหรอผู้ทรงคุณวุฒิใครวะไม่รู้ใครวะผู้ทรงคุณวุฒิขอบคุณทีมงานแหมเจ็ดปีแล้วใครจะไปจำได้วะ
เลือกเอาสักอันหนึ่ง
โดน
เอาไงน้ำตาลเอาไง
ตอบไปแล้ว
เพื่อนกดดัน
ผู้ทรงคุณวุฒิแหละ
เอาเอาผู้ทรงคุณวุฒินะผู้ทรงคุณวุฒิเอามาดูกันครับว่า จะจริงหรือเปล่าเรื่องทรง
เปิดตาด้วยจะได้เห็นทุกอย่าง เปิดตาด้วยไอ้หนู ว้าว ว้าว ว้าว
ไม่คิดมาช่วยแล้ว
วันนี้
บอกแล้วทีมงาน
ได้คลิป ได้คลิปนิวแล้ว
โหที่สุดว่า มีหลักฐานยืนยันครับว่าคุณพูดว่ายังไง
โอ๊ยตายแล้วหนูไม่อยากดูเลยอ่ะ
คุณจริงๆทีมงานกองประกวดนะอ่ะฉายคลิปเลย
ขอขอบคุณเวที มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
ไปดู
คณะกรรมการตัดสินที่เห็นศักยภาพ
ดู
ให้โอกาสดิฉันได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง
โอ้โห เด็กดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณทีมงานกองประกวด
ทีมงานกองประกวดแล้ว
ผู้ร่วมสนับสนุน ผู้ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายวงการ
อ่ะเมื่อกี้แกตอบทีมงานไม่ใช่เหรอ ไม่แกตอบผู้ทรงคุณวุฒิ
อ่า เพราะฉะนั้นมีหลักฐานยืนยันครับลงที่ใครคนนั้นต้องตอบคำถามนี้ครับ
ไม่แต่มันไม่พูดลงคอเหรอ ไม่
จบไอปีค่ะ
ไม่ เราจะเป็นคนแรกที่ตอบถูก
คำถามของคุณไอซ์ครับ
ครับ
คุณรู้จักประเพณีแห่นางแมวไหมครับ
ฮะ
รู้จักค่ะ
เอาล่ะถามว่าเทศกาลใดมีอยู่จริงในประเทศเปรูครับ
อ้าว เปรู
เปรู ระหว่าง เทศกาลกินแมวหรือเทศกาลโยนแมวครับตอบ
ผู้บ่าวกินแมว
โยน
กินแมว
ผู้บ่าวกินแมวมันมีจริง
โยน
โยนแมวเปรูนะ
โยน โยน
เขามีแต่โยนบัวที่บางพีที่บางพี
เขาไปอยู่ที่เปรู แต่จะกินทำไมกินอ่ะ
ไม่น่าจะกินเว้ย
หัวไวมาก
เพราะจริงๆแมวเวลาโยนแล้วมันมันลงมายืนอย่างนี้ได้นะ
มันมันมันกลับตัวได้
เออแมวมันกลับตัวได้
เออ
โยนไงคะ
เออ
เอาเป็นเทศกาลโยนแมวนะ
โยน
เทศกาลโยนแมวครับเรามาดูกันครับว่าคุณไอซ์จะรอดหรือไม่รอด
เนี่ยต้องกินแน่เลยทีมงานต้องแปลกๆอ่ะ
อ้าปากไว้
ใช่ กินแมวอ่ะ
มันต้องกินแน่เลยอ่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหม
ผู้บ่าวกินแมว
นี่ก็ได้กินป๊อปคอร์นอีกหนึ่ง
จริงๆแล้วเทศกาลกินแมวเนี่ยเป็นเทศกาลที่จัดประจำทุกปีนะครับที่เมืองเกรบราดาประเทศเปรูโดยการนำแมวห้าตัวถวายแด่เทพเจ้า
แบบ
ส่วนเนื้อส่วนที่เหลือเนี่ยจะมีการแจกจ่ายให้ผู้ร่วมงานได้ไปรับประทานกันเหตุผลที่มีเทศกาลนี้ก็เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนอดอยากมากและหิวโหยกันเยอะมากพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นเลยจำเป็นต้องกินแมวที่เลี้ยงเอาไว้ชาวเมืองจึงสืบสืบต่อเทศกาลนี้เพื่อรำลึกถึงความหิวโหยของคนในสมัยก่อนส่วนเทศกาลโยนแมวมีอยู่จริงในประเทศเบลเยียมครับเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์การฆ่าแมวดำในยุคกลางที่คนสมัยนั้นเนี่ยเชื่อว่าเป็นแมวผีเพราะฉะนั้นโยนแมวเบลเยียมกินแมวเปรูอันนี้เรื่องจริงก็คงยังทำอยู่ครับน่าจะเป็นเทศกาลประจำปีที่เขาทำกันอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องกินแล้วเนาะ โอ๊ยไม่ต้องกินแล้วนะแมวสงสารน้อง
อย่ากินน้องแต่ว่าตอนนี้ใครเอ่ยอ่านิพรค่ะกินแมวค่ะ
อ่านิพรกินแมวค่ะหนึ่ง
คุณแนทครับคุณเป็นคนคุณเป็นคนลำปางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วคุณต้องรู้คำนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าของดีประจำจังหวัดลำปางคือ ชามตราไก่
ถ้วยกาไก่ต่างหาก
ถ้วยกาไก่ต่างหาก พยายามจะให้คนกรุงเทพเขาเข้าใจด้วยนะแล้วก็ถามว่าจุดเริ่มต้นของลายไก่บนชามตราไก่เป็นไก่อะไรระหว่างไก่ขาวหรือไก่ดำครับ
อุ้ย
ไก่ขาวก่ะ
แต่ถ้ากบดำกบแดงเล่นทุกวันเลยนะ
เอาไก่ขาวหรือไก่ดำ
ไก่ขาว
ไก่ขาวครับเอาละครับเขาตอบมาแล้วเปลี่ยนคำตอบไม่ได้นะครับ เอาละเรามาดูกันครับว่าเครื่องยังไม่มีใครถูกเลยนะยังไม่มีใครถูกเลย ใส่อัดอัดเข้าไปแรงๆเครื่องอัดอะใส่เข้าไปเยอะๆลมอะใส่เข้าไปเยอะ
ๆมันมั่นใจ โกงตัว
นครกุกุดนครซึ่งแปลว่าไก่ขาว ช่างทำชามจึงนิยมเนี่ยวาดลายไก่ลงไปบนถ้วยชามนะเพื่อแสดงเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางนั่นเอง
หนูเคยวาดด้วย
หนูก็เคยวาดด้วย
ใช่
เคยวาดกันแล้วทั้งคู่เลยรู้นี่ไงวันหลังนะถ้าคุณอยากตอบถูกแบบเขาไปลำปางแล้วไปวาดชามซะ
แต่ว่าข้อต่อไปไม่ได้เป็นชาม
อันต่อไปเป็นของใครไม่รู้ครับแต่อันนี้
Hi Barbie
หล่อนต้องเป็นเคนค่ะ Hi Ken
Hi Ken
Hi Barbie Hi Barbie
Hi Barbie Hi Barbie
คุณรู้จักเพลงนี้ไหมเก้าอี้สีแดง
ว้าว
ร้องยังไงร้องยังไง
เก้าอี้สีแดงนั่งที่ไรก็แตกทุกที
เดี๋ยวก่อนคุณมีความสัมพันธ์อะไรกับเพลงเพลงนี้ครับ
ดิฉันคือเจ้าของเพลงเก้าอี้สีแดงออกมาหนึ่งปีตอนนี้คนดูยอดรวมทั้งหมดใน YouTube หนึ่งคน
ทำทำไมวะ
อายอ่ะไม่น่ามาออกไม่น่ามาออกหรอก มันไม่มีคนดูจริงนะ
เพราะฉะนั้นมันต้องเกี่ยวข้องกับเพลงคุณ ถามว่าเก้าอี้พลาสติกที่ถูกผลิตขึ้นมาตัวแรกในโลกมีสีใด
ทอง
มีระหว่างสีขาวหรือสีดำครับที่เขาผลิตมา
ฟังนะมันสมัยก่อนมันไม่มีมันต้องมีสีขาวสีขาวไม่มีจริงสีดำเนี่ยมันมาจากพวกยางไม้ไม้อะไรไม้อะไร
แต่เก้าอี้พลาสติกใช่ไหมพี่ยูรี่
ใช่เก้าอี้พลาสติก
เออมันแต่ยางไม้อะไร
เก้าอี้พลาสติกที่ถูกผลิตขึ้นมาตัวแรกเลยในโลก
สีดำแล้วสีขาว
ใช่พลาสติกเนี่ยมันมาจากน้ำมัน
ถ้าสมมติว่าตอบตอบสีขาวอ่ะหล่อนจะได้กินป๊อปคอร์น
สีดำค่ะ
อ้าวไม่อยากกินป๊อปคอร์นเหรอ
เพราะจักรแลฉันดำค่ะเพราะจักรแลฉันดำค่ะ
ตกลงตอบว่าสีอะไรสีดำครับ
สีดำ
เรามาดูกันครับว่าเก้าอี้พลาสติกตัวแรกนั้นสีขาวหรือสีดำ
มาเลยฉันบอกเสียวจริงว่ะ
ไม่มันแรง
ฟังนะ ที่เนี่ยมันมีแต่อุ้ยเสียวเสียวเสียว ก็บอกเลยทำไมไม่มีสีขาวมันต้องสีดำมันต้องเป็นน้ำมันมันทำมาจากน้ำมันน่ะ ใจเสียเลย
ตอบผิดเนี่ยตอบผิด
ตอบสีดำ ใจเสีย
เก้าอี้พลาสติกตัวแรกน่ะคิดค้นโดยดักลาสซีซิมสันนะครับชาวแคนาดาในปี หนึ่งเก้าสี่หก นะครับผลิตจากการฉีดพลาสติกเข้าไปในแม่พิมพ์ ซึ่งเม็ดพลาสติกในสมัยนั้นมีสีขาวทำให้เก้าอี้ตัวแรกที่ออกมาเป็นสีขาวเท่านั้น
นี่ไงคิดเยอะไงเรา
อ้าวมาลงที่คุณมอสแล้วนะฮะถามว่าวิชาใดมีการเปิดสอนจริงในประเทศสหรัฐอเมริกามีให้เลือกสองอันระหว่างวิชาเทคนิคชนะการประกวดนางงาม
ว้าย
หรือวิชาล่าท้าผีครับ เอาไงเอาไง
ผีครับ
เรามาลุ้นกันครับ
ประกวดนางงามคือฝั่งฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อที่จะมีวิชาสอนแบบนี้อ่านี่เขารู้จริง
เขามีความรู้
ใครจะไปเถียงได้เรา
เพราะว่าฟิลิปปินส์เขารักฉัน
เออเขารักฉัน
มา
อ่ะบัวไข่ฟิลิปปินส์
ถ้าอย่างนั้นก็เรื่องของการประกวดวิชาล่าท้าผีใช่ไหมวิชานั้นให้เรียนนะฮะมาดูกันครับว่าป๊อปคอร์นจะยิงหรือไม่
แมวหน้าเข้า
อ่ะแล้วบ่นไปด้วยระหว่างนี้บ่นไปด้วยเหมือนทำคอนเทนต์น่ะ
บ่นไปด้วยบ่นไปด้วย
บ่นไปด้วยบ่นไปด้วย
อ่าวิชาเนี้ยที่บอกว่าวิชาเทคนิคการชนะการประกวดนางงามมีอยู่จริงที่โอเบอร์ลินคอลเลจที่สหรัฐอเมริกานะครับโดยสอนเกี่ยวกับวิชาในการชนะการประกวดนางงามซึ่งต้องเรียนรู้เรื่องของเพศชนชั้นประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมรวมถึงการวิเคราะห์วาทกรรมเพื่อเป็นประโยชน์ในการตอบคำถามอย่างไรให้ชนะใจกรรมการ ส่วนวิชาล่าท้าผีมีอยู่จริงเหมือนกันเปิดสอนอยู่ที่ Coventry University ในประเทศอังกฤษครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะล่าท้าผี Exorcist อะไรอย่างนี้ไปอังกฤษ ถ้าประกวดนางงามไปอเมริกา อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับมาลงที่คุณเฟิร์สนะครับ คุณรู้จักเดือนทั้งสิบสองเดือนในปฏิทินไหมครับ
รู้จักครับ
ควรจะรู้นะคะ
หนึ่งเดือนมีสามสิบหรือสามสิบเอ็ดวัน แต่เดือนกุมภาพันธ์มีจำนวนวันน้อยสุดถามว่าสาเหตุที่เดือนกุมภาพันธ์มีจำนวนวันน้อยกว่าเดือนอื่นๆเพราะอะไร หนึ่ง ปรับปฏิทินรูปแบบใหม่หรือสองแบ่งวันให้เดือนอื่น
แกแชร์ลิงอ่ะ
ไม่มันเขาเรียกว่า leap year ใช่ป่ะมันจะเป็นทุกสี่ปีแปลว่าปรับ ปรับปฏิทิน
ปฏิทิน
เราไม่ควรแบ่งวันให้เดือนอื่น
ใช่
ไม่ได้แบ่ง
เพราะเรา
เราปรับปฏิทิน
ปรับปฏิทินครับ
ต่อปีป่ะ
ตัดสินใจจะตอบว่าปรับปฏิทินรูปแบบใหม่ ไม่ตอบว่าแบ่งวันให้เดือนอื่นนะ
ครับ
ยืนยันคำตอบแล้วครับเรามาดูครับคุณเฟิร์สจะโดนป๊อปคอร์นหรือไม่
ถ้า
โดนทีมนี้โดนทุกคนทีมนี้มีคนเดียวที่ได้คะแนน
โดนยิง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  โดนยิง บอกแล้วว่าให้ ตอบอะไรมันสวนทาง
เออจริงมันสวนทางหมดเลย
ห้ามใช้ความรู้เลยอะไรที่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนั้นแหละ
จริงจริง
อ่ะสิงหาคมมีจำนวน สามสิบ วันเป็นเรื่องไม่มงคลนะครับจึงไปหยิบวันจากเดือนกุมภาพันธ์ที่เคยมี สามสิบ วันมาทำให้เดือนสิงหาคมเป็น สามสิบเอ็ด วันจึงเป็นที่มาของเดือนกุมภาพันธ์มีเพียงแค่ ยี่สิบแปด วันเท่านั้นเพราะว่าจริงๆกุมภามันมี สามสิบ แล้วก็ตอนนี้มันมี ยี่สิบเก้า แล้วในบางทุก สี่ ปีมันจะมี ยี่สิบแปด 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 แล้วก็มี สี่ ปีเป็น ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการคืนดอกกันเกิดขึ้น หลังจากจบไปครับการแข่งขันที่เรียกได้ว่านานแสนนานของเราคะแนนแซงกันไปแล้วนะครับจากสามต่อสามตอนนี้เป็นสี่ต่อสาม ไม่ไหวแล้วเราต้องออกนอกบ้านกันเดี๋ยวเกมหน้าเราไปสวนหลังบ้านของผมนะครับกับเกมหูดับจับจูบ
ตอบปุ๊บยิงป๊อปคือเกมที่ต้องมีความรู้แต่รู้ทางไหนไม่รู้คือกดดันมากเครื่องก็จะยิงสนุกมากเราใจสุดๆเกมเนี้ยต้องให้แม่แนทนะตอบถูกคนเดียวคนอื่นน่ะตอบผิดหมดสาวลำปางความรู้แน่นระดับจักรวาล มันก็ตอบได้อยู่แล้วป้าใครจะไปแย่งเขาได้ใช่ไหมเล่ามงแล้วมงอีกมงซ้ำมงซ้อนมงอยู่อย่างนั้น สวยสุดๆคืออีกทีนะก็รีบตามมาแล้วกันเนาะก็ไม่ได้อะไรแค่แต่แตะชิมชิม ฟิวอย่างอย่าง